สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official ครับผม มาหอดจอดถึงครับพี่น้อง งานปิดทองนมัสการพระพุทธชินราชนะครับ หลวงพ่อมั่งมี นะครับอยู่นี่แหละครับวัดหันเตยพี่น้อง
แต่ญาติโยมสาธุชนที่อยู่ในหมู่บ้านที่มาจากกรุงเทพ
ประท้ายนะครับ อยู่โคราชครับพี่น้อง
ไม่ใช่ตามที่ตามบ้าน
บ่ไกลจากชัยภูมิมาเลยนะครับ เดินทางมาจากชัยภูมิครับพี่น้อง
มีหมอลำ
โอ้โหเวทีสุดยอด
พ่อคุณชินราช เป็นแล้วนำมาประดิษฐานในที่นาโบสถ์
พาพี่น้องมาเบิ่งเวทีครับ
โยมตรงไหนก็อย่ามาบูชาสิ่งของ
นี่แหละครับบรรยากาศในงานครับ
เป็นรูที่ ไล่ บาท พอทัก เทียนหอม ก็มาบูชาได้โยม ยี่สิบบาททุกอย่าง ยกเว้น
บรรยากาศดีครับมื้อนี้
สังฆทาน ฝักเครื่องก็มีอยู่บางเลยวันนี้ โอ้ฝักเครื่องหลวงปู่จริงครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ต้องมาพุทธวิเศษรุ่นมั่งมีวะ
เออ
มีหลายรูปหลายองค์นี่ดอก แต่ปีที่แล้ว ปีนี้เลยไม่ได้จัดพิธีกรรมยิ่งใหญ่ เปิดโอกาสให้ญาติโยมศรัทธาที่อยู่ในหมู่บ้านบ้านใกล้บ้านไกล
ครับในงานครับพี่น้อง
ทยอยกันเข้ามาโยม มาร่วมด้วยช่ว้ยกัน
โอ ย
พระตับฝ่ายเดียวไม่ได้ทำงานใหญ่ๆต้องหลายๆฝ่ายรวมกัน
ยอดครับทีมงาน ทีมงานเดินทางมาเมื่อเช้านี้นะครับ
สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ในหมู่บ้านของเราตำบลของเรา
มาฮอดเมื่อเช้านี้เดินทางมาจากโดมนะครับ
จะได้มีความ
เมื่อเช้านี้ก็มี
สมัครสมานสามัคคี
ทีมงานนะครับ หมอลำทีมงานรัตนศิลป์นะครับ เมื่อคืนนี้เป็นคิวของรัตนศิลป์ นะครับมื้อนี้เป็นคิวของเขาครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผม
จักรยานจับลงมาดิ โอ้ยแต่ก็ไม่พูดตามว่า
เดี๋ยวนี้ใกล้เราไปเส้นในในทงน้าเลยครับพี่น้อง
มันมีจักรยานแจกโยมจักรยานจักรยานแจก เออ มีจักรยานมามามาจักรยานห้าคันได้ถึงกัน ยกให้ของบ้าน
นี่ครับของอยู่มิก
เปิดยี่สิบบาทเนาะ โอ้ยี่สิบบาทโอ้หายากเลย
ของยูมิกเอาลงมาแล้ว
จักรยานยี่สิบบาทหายาก กันละครั้งสองครั้ง
โอ้ยโดดลงคูกันพี่น้อง
แต่ญาติโยมท่านใดที่มีลูกหลานยังไม่มีรถจักรยาน มาวัดดวงเสียงดวง แต่ว่าปีหกปีปีหกปีแปด
สุดยอดเลยครับทีมงาน
ที่โชคดีบ่น้อโชคดีบ่น้อ
เดินทางมาจากชัยภูมินะครับผม
ขอดู ที่เหลือที่เหลือกัน
ใส่หลอกทหารอ่ะ ทหารมาไหมไป
เรียนแผนกแล้วครับ ง่ายต้องนักเหรอมันติดไฟ
ติดไฟแล้วเตี๋ย
ไฟแล้ว
โอ้ครับนี่ครับ แป๊บเดียวตัวนี้พี่น้องโอ้ยขออนุญาตขึ้นหันก่อน รับจ็อบเสริมตัวนี้ เก็บพร้อมปะ
เก็บบ่เก็บครับเก็บให้จานโดเก็บครับ
<laughs> ขนาดตัดผมออกแล้วยังเข่าก็เขา ว่าพ่อกันโดนอ่ะโอ้ย เอาก็เรื่องว่ารถมันติด จะรู้จากบอลสินนั่นรถมันติดอ่ะ
อยู่สิ ปีใหม่เหรอ
แม่นรถมันหลาย ครับพี่น้อง จอดเลยทีมงานตั้งเมื่อเช้านี้กับประมาณสามโมงครับ เริ่มสามโมงตอนนี้ก็บ่ายสองกว่า เสร็จแล้ว ครับเวที
งานคนเดียวก็บ่เห็นหน้าเนาะ
ไปใส่ละทหารไหมใส่เนี่ย
ผมได้รับพนักงานใหม่เลยนะครับมื่อนี้ครับ
ผู้ใดอ่ะ
อ้ำครับจานอ้ำครับ
<laughs>
โอ้ยครับคนน้อยครับเอามาสอนครับมาเลยครับ
นี่ครับพี่น้องหลังเวที โอ้เดี๋ยวอยู่ในทุ่งนาว่ะ เดินทางมาจากเชียงคุ้มกับประมาณร้อยยี่สิบโลนะครับผม ยังก่อน ใหญ่ใหญ่จากอัน อ๋อสวัสดีครับ มีตัวตุ้ยกระได
ลุงมาบ่
มาครับ
ลุงอยู่ไหน
ลุงอยู่ข้างนอกก็ท่านได้เข้ามา
บอกพี่น้องเนี่ยว่าปีกายเนี่ยอาญานั่นเนี่ย ล้านแตกแล้วนี่วงหนึ่งเนี่ย ปีนี้ก็สิล้านแตก
บัตรเท่าไหร่นะครับไอ้ตุ้ย
ร้อยเดียว
ร้อยเดียว ปีกายนี่มามาช่วงปีใหม่นี่ปะเท่ากันนี่ปะ
นี่แหละเวลาเนี่ยเขางานประจำปี
อืม
เลยว่าอาญา ได้
สุดยอดเล่นวะ
จับไว้ก่อนนะ
ไอ้ตุ้ยมาฮอดแต่หึงครับมาฮอดแต่เช้านี้ติ
บ้างแต่เมื่อคืนนี่
เอามานอนนี่นี่ติ
เอาเขากับมานอน เพื่อนเนี่ยลงกันตนาสิงห์มา
อืม
หาทางเข้า ทางข้างเข้า
ลำโพงอย่างกติจังแล้วครับก็เหลือแต่เดินสายเป็นบางส่วนครับพี่น้อง หุ่นหลังเวทีอ่ะ กว้างครับ นี่ครับจอลงของได้แล้ว เดี๋ยวอ่ะเด้พี่น้อง เด่นอยู่ทงนาปะนี่ อยู่ วัดหันเตยประทายโคราช อำเภอมันไทยโคราช ยินข่าวว่าปีไก่นี่ครับ วงหนึ่ง อาญะ มาเบิ่งกันแรงนี่ครับสิอาญะคือปีไก่นี่บ่นะครับ อู้บรรยากาศ บรรยากาศดีครับ เอาไปใส่ทหารไหมอ่ะ
แล้วโผล่ไปไหน หาหน่อยไปของน้ำอยู่
ไอ้โดไปทั้งหลัง ทั้งหลัง
โผล่มัน ไล่ต่อต้น ไล่ต่อไล่ต่อ
อันนี้ไม่ได้ตีนเนี่ย
ทหารเนาะ
โอ้ แล้วจำจำวิชาได้ยี่ติ
เออทหารเนาะ
ว่าจะแบกแต่ปืน
เอาข้อดิ ได้ไหมอีกบ่ดิ
ครับประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามรับชมช่องลุงปิยะน้ำนะครับขอกราบสวัสดีครับ